จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในประเทศไทย ได้แพร่ระบาดเป็นจำนวนมาก ทางโรงเรียนบ้านซำรังได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันโควิด-19 โดยมีมาตรการคัดกรองและส่งต่อนักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษาในการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในทุกๆวัน โรงเรียนบ้านซำรังจะมีครูเวรประจำวัน รับนักเรียนหน้าประตูทางเข้า เพื่อคัดกรองสุขภาพนักเรียน ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อก่อนเข้าสถานศึกษา โดยวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก ให้นักเรียนล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ ตรวจการใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยของนักเรียนทุกคน บุคคลภายนอกกรอกข้อมูลประวัติการเสี่ยง และตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายของนักเรียนทุกคนก่อนเข้าโรงเรียน ถ้านักเรียนอุณหภูมิในร่างกายปกติ ไม่มีไข้ ให้ติดสัญลักษณ์ให้นักเรียน และนักเรียนเข้าเรียนได้ตามปกติ และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด และสำหรับนักเรียนที่มีไข้อุณหภูมิมากกว่า 37 องศา ให้แยกนักเรียนไว้ที่ห้องจัดเตรียมไว้ บันทึกรายชื่อและอาการป่วย ประเมินความเสี่ยงและแจ้งผู้ปกครอง ถ้านักเรียนไม่มีประวัติเสี่ยง ให้พานักเรียนไปพบแพทย์ และให้หยุดพักจนกว่าจะหายเป็นปกติ ส่วนนักเรียนที่พบประวัติเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำ ให้แยกนักเรียนไว้ที่ห้องจัดเตรียมไว้ บันทึกรายชื่อและอาการป่วย แจ้งผู้ปกครองมารับไปพบแพทย์ และแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประเมินสถานการณ์ การสอบสวนโรคและเก็บตัว เพื่อทำการกักตัวอยู่บ้าน ติดตามอาการให้ครบ 14 วัน ติดตามอาการของนักเรียน และรายงานผลให้ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้องทราบต่อไป